ทีม Matagi Snipers ทีมอีสปอร์ตจากอาคิตะ จังหวัดทางตอนเหนือของญี่ปุ่น สมาชิกทั้ง สิบ คนล้วนอายุเกิน หกสิบ ปี พวกเขาไม่ได้มีนักกีฬาดัง ไม่เคยคว้าแชมป์ แถมเพิ่งก่อตั้งทีมได้ไม่นาน แต่ก็มีจิตใจมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณของนักกีฬามืออาชีพ มาพร้อมเป้าหมายอันแข็งแกร่ง นั่นคือการใช้อีสปอร์ตและวิดีโอเกม เป็นเครื่องมือทำให้กลุ่มผู้สูงวัยได้รับการยอมรับจากสังคม และนั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังเป็นประชากรที่มีคุณภาพ และสามารถช่วยขับเคลื่อนให้ประเทศพัฒนาต่อไปได้ สวัสดีครับ พบกับเล่นเกม Podcast ครับ และนี่คือ The Feature ครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวเล่าขานของวงการเกมและวงการ Esports ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ และเรื่องราวเบื้องหลัง พร้อมทั้งเก็บตกสีสันต่างๆครับ ที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ครับ นำมาฝากทุกท่านกันนะครับ สำหรับในตอนนี้ครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับทีม Esports รุ่นเก่าเลยครับ แต่ใจเนี่ยบอกเลยว่าเกินร้อยครับ เขามีชื่อทีมว่า Matagi Snipers ครับ ทีมนี้ครับมาจากจังหวัดทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นอย่างจังหวัดอาคิตะครับผม พวกเขามีสมาชิกทั้งหมด สิบ ท่าน และสมาชิกทั้งหมดเหล่านั้นมีอายุเกิน หกสิบ ทุกคนครับ พวกเขาไม่มีนักกีฬาดัง ไม่เคยคว้าแชมป์ แถมทีมก็เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน แต่พวกเขาก็มีจิตใจอันมุ่งมั่น เต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพของพวกเขาครับ ซึ่งมาพร้อมกับเป้าหมายอันแข็งแกร่งของเขาจริงๆนั่นคือต้องการแสดงให้เห็นว่า e-sport และวิดีโอเกม เป็นเครื่องมือที่ทำให้กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยได้รับการยอมรับจากสังคมครับ และทำให้เห็นว่ากลุ่มพวกเขาเนี่ยยังเป็นประชากรที่มีคุณภาพครับ สามารถช่วยประเทศเนี่ยให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ครับ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นจะเข้าสู่สภาวะสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มขั้นแล้วก็ตามครับ มารู้จักกับพรานเฒ่าแห่งอาคิตะ ทีมอีสปอร์ตรุ่นเก่าแต่ใจเกินร้อยไปพร้อมๆกันครับ ก่อนจะไปรู้จักกับทีม Matagi Snipers ครับ ผมอยากบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังใกล้ตัวเราขึ้นมาเรื่อยๆครับ และกำลังจะเป็นปัญหาระดับโลกในอนาคต นั่นก็คือโลกของเราตอนนี้ครับ กำลังเข้าสู่สภาวะผู้สูงวัยแบบเต็มขั้นเลยครับ เนื่องจากหนุ่มสาวยุคใหม่ ไม่นิยมจะมีลูกหลานเยอะแยะมากมายแบบสมัยปู่ย่าตายายของเรา สาเหตุหนึ่งครับ ก็เป็นเพราะปัญหาเศรษฐกิจนั่นเอง ซึ่งสวนทางกับจำนวนผู้สูงอายุที่มากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านสุขภาพ อาหารการกิน รวมไปถึงเทคโนโลยีการแพทย์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวครับ และนี่แหละครับ คือปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญ ญี่ปุ่นเองแม้ว่าจะมีผลผลิตมวลรวมของประเทศ หรือว่า จี ดี พี เป็นอันดับต้นๆของโลก ขณะเดียวกันพวกเขาก็กำลังเผชิญกับวิกฤตที่กำลังคืบคลานเข้ามา นั่นคือการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยระดับสุดยอด หรือ Super Aging Society จากรายงานของกระทรวงสาธารณสุข แรงงาน และสวัสดิการของญี่ปุ่นในปี สองพันสิบแปด ระบุว่าพวกเขามีผู้สูงวัยที่อายุเกิน หนึ่งร้อย ปีถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีจำนวนเกิน เจ็ดหมื่น คน ซึ่งห่างกันลิบลับกับปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่มีจำนวนเพียง สามพันเจ็ดสิบแปด คน ขณะที่สถาบันประชากรแห่งชาติญี่ปุ่น ยังประเมินอีกว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้า พวกเขาจะมีคนอายุตั้งแต่ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปเกิน หนึ่งแสน คน และขึ้นไปแตะหลัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนในปี สองพันยี่สิบแปด นั่นทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศแรกของโลกที่เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยระดับสุดยอด ตัวเลขดังกล่าวยังสวนทางกับอัตราการเกิดของญี่ปุ่นในปี สองพันสิบแปด ที่ถือว่ามีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่มีจำนวนเด็กเกิดใหม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านคน และยังมีคาดการณ์อีกว่าประชากรญี่ปุ่นที่มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน จะลดลงเหลือ แปดสิบแปด ล้านคนในปี สองพันหกสิบห้า สิ่งเหล่านี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมญี่ปุ่นครับ ทั้งเรื่องการขาดแคลนแรงงานที่ส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ ที่สำคัญครับ สังคมผู้สูงวัยคู่สามีภรรยาหลายคู่เลยครับ ไปถึงขั้นหย่าร้างกัน สาเหตุก็เพราะว่าไม่ชินครับ กับการที่ทั้งคู่เนี่ยต้องมาคอยอยู่ด้วยกันตลอดเวลา รัฐบาลญี่ปุ่นครับพยายามหาทางแก้ปัญหานี้มาโดยตลอดครับ ทั้งการรับแรงงานจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงาน รวมไปถึงการเพิ่มอายุวัยเกษียณครับจาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบห้า ปี ส่วนภาคเอกชนเนี่ยก็รับผู้สูงอายุครับที่เกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยเข้ามาทำงานเช่นเดียวกัน นั่นทำให้ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับเราจะได้เห็นผู้สูงอายุหลายต่อหลายคนครับยังทำงานต่อถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว หรือบางคนครับก็กลับเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่งในหลากหลายอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นคุณปู่ฟุคุทาโร่ฟุคุอิครับที่ทำงานบริษัทจนอายุแตะหลักร้อยไปแล้วครับแต่คุณปู่เองก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี้ครับหรือคุณปู่โยชิมิสุยาบุตะครับวัย เก้าสิบสาม ปีก็กลายเป็นพนักงานร้านแมคโดนัลล์ที่มีอายุสูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับที่ประจำการอยู่ที่เมืองโทนามิจังหวัดโทยามะครับแต่จะมีอาชีพไหนล่ะครับที่เฟี้ยวไปกว่านักกีฬา อีสปอร์ตผู้สูงอายุกับวิดีโอเกมเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีผู้สูงวัยหลายรายครับเข้ามาในวงการนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณยายฮามาโกะโมริวัย เก้าสิบ ปี เป็นนักแคสเกมอายุมากที่สุดในโลกครับหรือคุณปู่ขาซิ่งบริวจิอุราเบะวัย เก้าสิบสาม ปีเนี่ยผู้มาพร้อมกับจอยพวงมาลัยโชว์ลวดลายในช่อง YouTube ที่ชื่อว่าโอลิวินคอปแต่สำหรับผู้สูงอายุในทีมมาตากิ สไนเปอร์อาจจะแตกต่างออกไปเพราะพวกเขาคือนักกีฬา อีสปอร์ตอาชีพมาตากิ สไนเปอร์คือทีม อีสปอร์ตจากอาคิตะจังหวัดทางตอนเหนือของญี่ปุ่นสมาชิกทั้ง สิบ คนมีอายุระหว่าง หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม ปี พวกเขาก็คือกลุ่มผู้สูงวัยซึ่งเป็นประชากรหลักของประเทศญี่ปุ่น โดยในทีมจะมี สอง รุ่น คือรุ่น junior ที่มีโควต้า สอง คนอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปี และรุ่น senior อายุเกิน หกสิบห้า ปี โดยคำว่ามาตากินั้นครับใช้เรียกชื่อกลุ่มพรานล่าสัตว์แถบโทคุครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่น ส่วนทางด้านสไนเปอร์เนี่ยก็บ่งบอกถึงแนวเกมที่พวกเขาชื่นชอบครับ ก็เป็นแนวเกม shooting ซึ่งเมื่อสองคำเนี่ยนำมารวมกันครับ มาตากิสไนเปอร์จึงกลายเป็นพรานเฒ่าแห่งอาคิตะครับ ผมอยากจะโบยบินไปทั่วญี่ปุ่น แล้วก็ทั่วทั้งโลก คำกล่าวนี้มาจากหนึ่งในสมาชิกรุ่น junior ครับของทีมมาตากิสไนเปอร์ครับในงานแถลงข่าวเปิดตัวทีมวันแรกครับ จุดเริ่มต้นของพวกเขามาจากการที่ เอส ทู ครับ บริษัท ไอ ที ของจังหวัดอาคิตะเนี่ยก่อตั้งทีม e-sport ขึ้นมา และตั้งใจเปิดรับสมาชิกในวัยเกษียณ แม้ว่าจะไม่เคยลงเล่นเกมมาก่อนเลยก็ตาม และก็ได้นักกีฬาจนครบ สิบ คนครับ คัดจากผู้สมัครทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน และก็เริ่มฝึกซ้อมกันมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ำนะครับ คัดตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าใครๆก็ได้ ฉันไม่เคยเล่นวิดีโอเกมมาก่อนเลยในชีวิตจนถึงตอนนั้น เอบะจังครับ หรือว่ายาสุโกะ มาซุซาวะ วัย หกสิบเจ็ด ปีเนี่ย กล่าวกับ เอ็น เอช เค ผมต้องเรียนรู้ตั้งแต่วิธีเปิดเครื่อง แต่สุดท้ายแล้วเมื่อผมสามารถทำได้อย่างที่ต้องการ มันก็สนุกจริงๆ คาซุมิ คิตาจิมะ ผู้ใช้ชื่อในเกมว่าคิตะซังวัย เจ็ดสิบสอง ปี ก็ได้กล่าวเสริมเอาไว้เช่นเดียวกันครับ หลายคนอาจจะคิดครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยกระโดดเข้าสู่เกมนั้นเนี่ยเป็นเพียงงานอดิเรกในชีวิตช่วงสูงวัยของเขาเท่านั้น แต่ตามจริงแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆครับ อาคิตะมีผู้สูงอายุเป็นลำดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นครับ เมืองนี้มีประชากรที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศญี่ปุ่นเสียอีกครับ การที่เมืองนี้มีทีม อีสปอร์ตสำหรับผู้สูงวัยครับ ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงวัยมีอะไรทำหลังจากการเกษียณครับ เอบะจังเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอทำงานที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุของเมือง หลังเกษียณจากงานเมื่อปีที่แล้วก็มาเจอประกาศรับสมัครของบริษัท เอส ทู ก็จึงรีบเขียนใบสมัครแล้วส่งเข้ามาในทันที ฉันเพิ่งเกษียณอายุเมื่อปีที่แล้ว และกำลังมองหาเป้าหมายในชีวิตใหม่ เอบะจังเนี่ยเล่าก็การเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสายตาและมือเท่านั้น แต่ยังได้ส่งเสียงบอกกลยุทธ์และการพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งนั่นน่าจะช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ พวกเขายังบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยยังช่วยให้พวกเขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ เพราะพวกเขาเนี่ยต้องฝึกฝนทักษะหลายอย่างครับ อาทิเช่นเกม shooting ไล่ตั้งแต่ Fortnite Apex Legends รวมไปถึง Valorant ที่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังซุ่มซ้อมกันอย่างหนักเลยครับ นอกจากนี้ครับยังมีบทความที่ยืนยันว่าวิดีโอเกมเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุครับ ทั้งในแง่ของทักษะ ความคิดและการแก้ปัญหา ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ ก็ทำให้วิดีโอเกมเนี่ยกลายเป็นที่ยอมรับในกลุ่มผู้สูงอายุมากขึ้นครับ หลายคนพบว่าวิดีโอเกมไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิด และเห็นว่ามีหลายเกมที่เข้ากับพวกเขาได้ ดูเหมือนว่ามันจะทำให้พวกเขากระชุ่มกระชวยในชีวิตอีกครั้ง ดอกเตอร์ลินเลิฟ อาจารย์สาขาคอมพิวเตอร์อาร์ตแห่งมหาวิทยาลัยอัลเบอร์เทประเทศอังกฤษได้กล่าวกับ The Guardian ครับ ขณะเดียวกันครับก็ยังเป็นความท้าทายของนักกีฬาหลายคนครับที่เริ่มต้นอาชีพหลังเกษียณครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องพบเจอกับนักกีฬาอีสปอร์ตรุ่นหลานของเขาเนี่ยแหละครับที่มีอายุห่างกันเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ปีด้วยกัน ผมชอบลองอะไรใหม่ๆที่ท้าทาย หลังจากได้ลงมือทำแล้ว ผมก็อยากทำอย่างจริงจัง คิตะซังครับได้กล่าวอธิบาย เช่นเดียวกับเอบาจังที่บอกว่าฉันเพิ่งรู้ว่าฉันชอบอาคิตะบ้านเกิดของฉัน และฉันก็สงสัยว่าจะถ่ายทอดเสน่ห์ของท้องถิ่นได้อย่างไร มาตากิสไนเปอร์ตอบสนองความคิดนั้นได้ และฉันก็อยากจะลองท้าทายดู อันที่จริงมาตากิสไนเปอร์ไม่ใช่ทีมผู้สูงวัยทีมแรกของโลกครับ เมื่อในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย Lenovo ก็ได้เคยส่งผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีครับ ลงทำการแข่งขันในเกม Counter Strike มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่สำหรับมาตากิสไนเปอร์มีความหมายมากกว่านั้นครับ พวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าวิดีโอเกมและ e-sport เนี่ยได้เข้าไปแพร่หลายในกลุ่มทุกเพศทุกวัยของคนในประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยวิดีโอเกมกับผู้สูงอายุเนี่ยแทบจะเป็นเส้นขนานกันเลยครับ เห็นได้จากในปี สองพันยี่สิบ ครับ มีการเปิดศูนย์กีฬา e-sport เพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ชื่อว่า ไอ เอส อาร์ Esports เมืองโกเบ จังหวัดเฮียวโงะ มีจุดประสงค์เพื่อสอนวิดีโอเกมให้กับคนอายุมากกว่า หกสิบ ปี ที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อน ซึ่งก็ถูกอกถูกใจเหล่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่น้อยเลยครับ สมาชิกชายวัย แปดสิบแปด ปีคนหนึ่งบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ชอบวิดีโอเกม แต่หลังจากมาใช้ศูนย์บริการแห่งนี้ก็ทำให้รู้สึกสนุกกับมันจนกลายเป็นขาประจำไปแล้ว เพราะที่นี่มีเกมหลากหลายประเภทให้เลือกเล่นน่ะ คุณลุงคนนี้เนี่ยกล่าวกับ เอ บี ซี ที วี ครับ ก็ต้องบอกว่าคุณลุงคนนี้กลายเป็นเด็กติดเกมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ Matagi Snipers ครับต้องการยกระดับทีมของเขาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นครับ รวมไปทั้งการทำรายได้ในฐานะทีมกีฬาอาชีพ ซึ่งตอนนี้ครับพวกเขาก็มีสปอนเซอร์เข้ามาให้การสนับสนุนพวกเขาแล้ว รวมทั้งเริ่ม stream ลงแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube และก็ Twitch ตั้งแต่เดือนตุลาคม และที่สำคัญครับ พวกเขาวางแผนที่จะลงทำการแข่งขันระดับอาชีพให้ได้ครับ ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่และสนุกกับมันไปทุกวัน ผมจะพยายามอย่างหนักเพื่อกลายเป็นผู้เล่นอาชีพที่เก่งที่สุด คิตาซังครับประกาศในงานแถลงข่าวเปิดตัวครับ การมีอยู่ของมาตากิสไนเปอร์ครับยังมีเป้าหมายสำคัญครับที่ทำให้กลุ่มผู้สูงวัยในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้รับการยอมรับ และทำให้เห็นครับว่าพวกเขาเนี่ยยังเป็นประชากรที่มีคุณภาพ สามารถช่วยพัฒนาประเทศญี่ปุ่นให้เดินไปข้างหน้าได้ ถึงแม้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุแบบสูงสุดเต็มตัวครับ เราเชื่อว่าการกำเนิดขึ้นของทีม อีสปอร์ต อาชีพผู้สูงอายุทีมแรกของญี่ปุ่น ที่มาจากจังหวัดอาคิตะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุเป็นอันดับที่หนึ่งของญี่ปุ่นนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง โคเฮคุโด ประธานบริษัท เอส ทู เจ้าของทีม Matagi Snipers ได้กล่าวไว้บนหน้าเว็บไซต์ครับ บริษัทของเราเข้ามาอยู่ในวงการ อีสปอร์ต อย่างเต็มตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ดังนั้นแทนที่จะพูดถึง อีสปอร์ต สำหรับผู้สูงอายุในแง่สุขภาพ หรือการป้องกันโรคสมองเสื่อมเพียงอย่างเดียว เรายังทำให้พวกเขามีตัวตนและได้รับการนับถือจากลูกหลาน เพื่อให้สังคมของเรากลายเป็นสังคมที่คนต่างวัยสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ หากมองจากเหตุการณ์การเกิดขึ้นของพรานเฒ่าแห่งอาคิตะ พิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าเกมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของวัย แต่มันหมายถึงทักษะครับ ที่ไม่ว่าจะเพศไหนวัยใดก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นเกมกันได้ครับ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ ในระหว่างที่โลกของเราเนี่ยกำลังหมุนไป และเวลาของพวกเขานั้นก็เหลือน้อยลงทุกทีครับ เกมนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวพวกเขาเนี่ยรู้สึกมีคุณค่า รู้สึกภูมิใจ และรู้ว่าตัวเขาเนี่ยยังมีศักยภาพที่ถูกซ่อนเอาไว้ครับ แม้จะอยู่ในวัยเก๋า แต่ถ้ายังมีไฟก็ยังสามารถสร้างสรรค์และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ไม่รู้จบครับ โดยเฉพาะในโลกของเกมที่ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ และนี่คือเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและวงการ e-sport ครับ ใน The Feature สำหรับตอนหน้าครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ใดที่น่าสนใจ หรือเรื่องเล่าใดจากวงการ e-sport อย่าลืมติดตามเล่นเกม Podcast ของเราด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ